สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมปังอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นการทำขนมปังแบบรูปแบบใหม่นะยังไม่เคยเห็นใครทำนะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม เป็นการทำขนมปังนมข้นนะ ที่มีส่วนประกอบเป็นนมข้นด้วยนะคะ แล้วก็มีอัลมอนด์โรยหน้าท็อปปิ้งด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะใช้น้องหมีนะคะ ขนาด สอง ลิตรนะคะ เป็นตัวช่วยเป็นผู้ช่วยในการทำขนมของเราวันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการผสมของเหลวกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะมีนมสดจืดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มีไข่ค่ะ ไข่นี่เราจะตีให้เข้ากันเรียบร้อยนะ ไข่แดงไข่ขาวแล้วก็ชั่งมานะคะคุณผู้ชมค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ นมข้นค่ะ ผสมส่วนของของเหลวให้เข้ากันรอไว้ก่อนเลยนะคะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม ในส่วนของเอ่อหน้าท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีเนยกับนมข้นอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะเอามาทาขนมปังนะคะ ก่อนที่เราจะเอาใส่พิมพ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งเนยกับนมข้นเนี่ยเอารวมกันไว้แบบนี้นะคะ ให้เนยเขานิ่มก่อนนะคะ เขาถึงจะทาได้ง่ายนะคะ ก็เอาออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เอาละมาที่ขนมปังกันดีกว่าค่ะ สำหรับในส่วนของโถตีขนมปังนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะทำหลุมนะคะ สามหลุมด้วยกันนะคะ สามกี่หลุมแล้วเนี่ย สามหลุม อ่ะ เราก็ใส่ของแห้งลงไปนะคะ เริ่มต้นด้วยยีสต์ค่ะ หลุมหนึ่งเป็นยีสต์นะคะ อีกหลุมหนึ่งเป็นเกลือนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเริ่มเปิดเครื่องเลยนะคะ เวลานวดทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น สี่สิบ นาทีด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ตีส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันเลยนะคะ เอาล่ะพอเขาเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของของเหลวที่เราผสมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไปเลย ตีให้ส่วนผสมของขนมปังนะคะ เขาดูดซึมของเหลวเข้าไปให้หมดก่อนนะคะ ให้แป้งเนี่ยรวบเป็นก้อนโดนะคะ แล้วถึงค่อยใส่เนยเข้าไป เอาละค่ะ พอขนมปังนะคะ เขาเริ่มรวบเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปนวดเลยนะคะ นี่ หลังจากนี้ก็แค่รอเวลานะคะให้ครบ สี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คฟิล์มกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักน้องนะคะ น้องแป้งโด เอาไว้ใน โถผสมเลยนะคุณผู้ชม จะพักแค่ให้เขาคลายตัวเฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีดเขาออกเป็นแผ่นนะคะ แผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นี่ น้องก็เนียนดีมากนะคุณผู้ชม น้องหมีเนี่ย เราประมาทเขาไม่ได้เลยนะ เขานวดเก่งมาก นี่นะคะ โอเค คลึงให้เป็นก้อนกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักเขาเอาไว้ในโถผสมนี้เลยนะคะ ให้คลายตัวเฉยๆนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารีดแป้งกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เรามารีดแป้งนะคะ ขึ้นรูปกันเลยดีกว่านะคะ นี่น้องแป้งของเรานะคะ วันนี้เราจะรีดออกให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก่อนอื่นเราก็กดกดเขาก่อนนะ รีดให้เขามีความหนาประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ เนยกับนมข้นหวานที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็แบบ นิ่มๆนะคะ อยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วก็จะทาง่ายนะคะ คนผสมกันง่ายด้วย คนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ทาลงไปบนตัวขนมปังเลย โอเคค่ะ ได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่วันนี้เราเตรียมพิมพ์ที่จะใส่มาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าน้องขนมปังของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีความรู้สึกแบบเป็นเนยเนยนมนมนะคะ เราก็เลยหานี่ค่ะ พิมพ์เคลือบนะคะ เป็นแบบ ลายวัวนะ เราสามารถที่จะเอาใส่พิมพ์นี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าอบได้เลย ไม่ต้องมีเอ่อที่รองพิมพ์นะคะ แต่อย่างใดนะคะ สามารถที่จะเอาเข้าแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะตัดแบ่งออกเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ความกว้างยาวเนี่ยก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะ กะๆเอานะคะคุณผู้ชม เอาให้เขาเท่าๆกันนะคะ อย่าลืมว่า ขนมปังเนี่ย เขาจะขึ้นฟูอยู่นะคุณผู้ชม เขาไม่ได้ไซส์แค่นี้นะ เขาจะอวบอ้วนขึ้นมาอีกนะคะ เราก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะว่าชื่อขนมปังของเราวันนี้ก็คือขนมปังนักเก็ตนั่นเองนะคะ เราก็จะทำไซส์ของเขาเนี่ยให้เป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทางหนึ่ง อีกสักนิดนึงนะ เอาละค่ะ ส่วนวิธีการใส่พิมพ์นะคะ เราก็จะเอาเขามาเรียงในพิมพ์นะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าทำขายนะ ก็อย่าลืมชั่งน้ำหนักให้แต่ละพิมพ์เนี่ย มีน้ำหนักเท่าๆกันด้วยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะใส่เข้าไป ใช้มือหยิบเลยก็ได้นะ สำหรับพิมพ์ไซส์นี้นะคะแอนก็จะใส่เข้าไปประมาณนี้นะคะ ชั่งแล้วน้ำหนักประมาณอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ อย่าลืมว่าแลดูน้อยนะ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นฟูอีกเป็นสองเท่านะคะคุณผู้ชมนะคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะพักเขานะคะให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ ในถาดอบได้เลยนะคะ เราจะพักแป้งรอบเดียวนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยการพักแป้งในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงสองชั่วโมงแล้วแต่สภาพอากาศนะคะของแต่ละบ้านนะคะว่าเอ่อมีมีอากาศร้อนเย็นแค่ไหนนะคะ ทำในห้องแอร์หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คืออันที่สองที่เราทำนะคะ ก็จะขึ้นรูปเรียงเข้าไปอย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทำไม่ยากค่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าขนมปังขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมานะคะ โรยด้วยเอ่ออัลมอนด์สไลด์นะคะ ก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังที่เราพักเอาไว้นะคะ ก็ขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาหน้าขนมปังนะคะ โอ้โห น้องอวบอ้วนมากเลย เราจะมาทาหน้าขนมปังนะคะ ที่ขึ้นฟูแล้วเนี่ยด้วยไข่ไก่นะคะ ผสมกับนมข้นจืดนะคะ ก็ทาลงไปเลยนะคะทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดนะคะ กับไข่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาโรยอัลมอนด์ลงไปค่ะ ชอบมากชอบน้อยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ชอบมากก็โรยมากหน่อยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยดีกว่าค่ะออกจากเตามาแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้น้องแบบหอมมาก หอมอัลมอนด์หอมนมหอมทุกสิ่งอย่างหอมไปหมดเลยน่ากินที่สุด ออกจากเตามาแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาคลายร้อนนะคะ สักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโรยหน้าขนมปังนะคะ ด้วยไอซิ่งค่ะ เราก็จะมาโรยไอซิ่งลงไปบนหน้าขนมปังนะคะ นี่นะคะ เตรียมเอาไว้แล้วนะคะโรยลงไปเลย จะได้สมชื่อว่าเป็นน้องสโนวี่นะคะ มาดูน้องคนนี้ใกล้ๆกันดีกว่า นี่นะคะ ขนมปังนมข้นหวานนะคะอัลมอนด์นะคะ ท็อปปิ้งด้วยไอซิ่งนะคะ ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะสำหรับไอเดียขนมปังนะคะ ก็เป็นขนมปังที่หอมๆหวานๆนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปแบบง่ายๆด้วยนะคะ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะตอนนี้เรามาดูเนื้อขนมปังกันดีกว่านะคุณผู้ชม พร้อมยัง ดึงน้องขึ้นมาเลย นี่ นี่นะคะ โอ้น้องแบบนุ่มเหนียวมาก หืม หอมนมเนยนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากๆนะคะสำหรับใครอยากจะท็อปปิ้งนมข้นเข้าไปอีกนะคะ ก็ย่อมได้เลยนะคะ ยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่อง AnnMade ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปทานขนมอร่อยๆก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ